การว่ายน้ำของช้างนะครับเป็นกิจกรรมที่ทางสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับได้จัดขึ้นนะครับเพื่อ เป็นกิจกรรมที่เรียกได้ว่าส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์นะครับ หรือเรียกอีกอย่างว่าเป็นกิจกรรม enrichment นะครับเพื่อ
เอาครับผม ลุยกันต่อ หลังจากที่ พักกินข้าวกินน้ำแล้วครับ มาลุยกันต่อพี่น้อง โอ้ ขันมา สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนี่ต้อง เผื่อเวลาหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ สลัด เที่ยวบ่ทั่วแน่นอน เปิดมือพุ่นละเปิดมือก็จักสิทั่วบ่ทั่วพี่น้อง อันนี้เป็นโซนอะไรเนี่ย อันนี้เป็นโซน โอ้ช้างว่ายน้ำ โอ้ น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง คนมันคือหลายแต่สันบัดนี้ เอาโอเคพี่น้อง เดี๋ยวขอไปเบิ่งข้างในพี่น้อง
เด็กๆทุกคนตั้งจากแวะนะคะเดินมาด้านนี้นะคะเดินมาด้านนี้ อ่าวัดทับโพครับใครเสร็จแล้วมาหาพี่เอกฝั่งนี้ใครเสร็จแล้วมาหา
เดี๋ยวเราไปดูตู้กระจกข้างล่าง เออ ระวังชนข้างหลัง
บ้านสีเจริญทองมาเข้าแถวค่ะบ้านสีค่ะมาหาพี่กบค่ะมาเข้าแถวค่ะ
กินกล้วย ไอ้อุ่นเนี่ยดูช้างกินกล้วย เออเขาชนกล้วยใกล้ๆ นั่ง กินนั่ง
โอ้คนหลายขนาดนี้ คนเยอะมากๆ
ผ่านห้องกระจกนะครับ สำหรับทางลงไปรับชมช้างว่ายน้ำโซนห้องกระจกนะครับทางลงอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ในส่วนของคณะคุณครูนะครับน้องๆนักเรียนนะครับที่มาร่วมรับชมกิจกรรมช้างว่ายน้ำในรอบนี้นะครับเจ้าหน้าที่นะครับหรือว่า วิทยากรของเรานะครับก็จะได้นะครับ และตอนนี้ทางทีมของเราก็ลงมาว่ายน้ำแล้วนะครับ สำหรับ นะครับนักท่องเที่ยวหรือว่าน้องๆนักเรียนที่อยู่ด้านบนนะครับสามารถมายืนที่ระเบียงด้านหน้านะครับ การว่ายน้ำของช้างนะครับเป็นกิจกรรมที่ทางสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับได้ จัดขึ้นนะครับเพื่อ เป็นกิจกรรมที่เรียกได้ว่าส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์นะครับ หรือเรียกอีกอย่างว่าเป็นกิจกรรม enrichment นะครับเพื่อให้สัตว์เนี่ยมีสุขภาพดีนะครับและมีร่างกายที่แข็งแรงนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่นะครับนักท่องเที่ยวนะครับคณะคุณครูและน้องๆนักเรียนเนี่ยให้ความสนใจนะครับ แล้วก็สำหรับรูปแบบการรับชมนะครับก็จะมีการรับชมสองมุมมองนะครับ ก็คือมุมมองผิวน้ำด้านบนนะครับและในส่วนของมุมมองผ่านห้องกระจกนะ
เอาพี่ละลุยกันต่อ ไอ้โซนนี่เป็นโซนหยังนอกบ้าน อ๋อ เห็นแล้วพี่น้อง จระเข้ โซนของ ฮอกไกโด ใช่แหละ เห็นอยู่สองตัวหนึ่ง เห็นอยู่สองตัวโอ้ สมเสร็จ สมเสร็จ ว่าเจ้าตะลิง โอ้บุเดี๋ยวเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วโอ้สมเสร็จ ตัวเป็นๆ ดีครับ เม่นใหญ่คอยาวโอ้ ใช่แล้วโอ้ เต็มตึงพี่เนาะ เอาไก่มันสิบ่สั่นขนใส่ซะบ่ <laughs> เออ
ต่อปีก็ ลงอ่างตายไปแล้ว
โอ้ อยู่มีหอดงูแสงอาทิตย์
อุ้ยงูแสงอาทิตย์ถึงบอกว่าเป็นงูสวยงาม ไหนว่างูแสงอาทิตย์ เดี๋ยวเขาเลี้ยงงูแสงอาทิตย์รวมกับเขาเลย นี่ก็ นี่ไง มาอย่างนี้ต้องไป
โอ้ ตัวอะไรเนี่ย ค้างคาวเด้อพี่น้อง ค้างคาวแม่ไก่ เห็นบ่พี่น้อง
ข้างคาว
นี่แหละมันเดินทางรถเราเลยวะเนี่ย
เฮ้ยค้างคาวน่ารัก
เยี่ยมรถเราเนี่ยว่ะ
ค้างคาวแม่ไก่ โซนหยังอันนี้ โอ้ งูเหลือม โซนงูเหลือมบ่ งูพี่น้องงู โซนนี้เป็นงูเด้อ โอ้ สารพัดงูเลย ส่วนนี้เป็นงู เหี่ยว โอ้ <laughs> ผู้ใดย้านงูเข้าโซนนี้บ่ได้พี่น้อง โอ้หลบอยู่ อืม โอเค ตัวยังเนาะวะ <laughs> โอ้ ในโซนนี้คือ สุนัขจิ้งจอกหูค้างคาว ใส่ระบาดนี่ ใส่นอ โอ้ ไปพี่นอนท่านี้แหละครับ นอนเหมือนหมาเลย <laughs> เออ โอเค
ว่าตะวันออกนี้นะฮะจะอยู่ทางภาคใต้ทางด้านของมือของอยู่ท่าเรือนะฮะ ส่วนถัดมาทางด้านซ้ายมือก็เน็ตไอดอลของเราก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้ก็คือน้องหมูเด้งนะฮะอยู่ทางด้านในเลยฮะเลยประมาณร้อยเมตรถึงแล้ว ในส่วนตรงนี้มีท่านใดจะลงไปเที่ยวชมไหมฮะในส่วนของน้องหมู
เอาครับผม บายแล้วพี่น้องได้เวลา <laughs> ได้เวลากลับแล้ว โอ้ <laughs> สุดยอดเลยพี่น้อง สองร้อยบาทนี่คุ้มค่ากันนะ สองร้อยบาทนี่ บ่บ่เบิดเด้พี่น้อง มีหลายหม่องอยู่ที่ผมบ่ได้ไปพี่น้อง สาเหตุที่บ่ได้ไปเพราะว่าเมื่อย <laughs> โอ้กว้างขวางขนาดพี่น้อง โอ้ ลอยเลยพี่น้อง ไม่อยากดอกผมไปเสียเวลาเบิ่ง หมูเด้งอยู่ตั้งโดนพี่น้อง กว่าสิแทรกโตไปได้พี่น้องโอ้ โหพี่น้อง เขาสามลูกเลยแหละ พื้นที่เดี๋ยววัด <laughs> บ่ต้องห่วงพื้นที่เดี๋ยวกว้างขวาง ต้องใช้รถพี่น้อง ถ้าบ่อึดอีหลีต้องใช้รถเด้อ มีรถกอล์ฟให้เช่ามี รถไอ้ ลากให้ อันนั้นรถลากก็สามสิบบาทนึงพี่น้อง อันรถกอล์ฟอาจจะแพงนะพี่น้อง เนี่ยพี่น้องรถกอล์ฟนี่พี่น้อง เอาโอเคพี่น้อง แนะนำเลยพี่น้องสวนสัตว์เปิดเขาเขียวชลบุรี ผู้ใดอยากตามกระแสมาเบิ่งไอ้เจ้าหมูเด้งกัน มาเด้อพี่น้องเด้อสองร้อยบาทเองดอกบ่ได้แพง ถือว่าคุ้มค่าเลยแหละพี่น้อง ขอแนะนำคือ เด้อพี่น้องเด้อ น้ำขนมอย่าให้ขาดเด้อพี่น้องเด้อ สั่นแล้วโอ้ยเป่าน้ำเอากันคักๆเป็นที่สโตคักๆพี่น้อง โอ้โอเค สำหรับคลิปนี้ ก็ ถือว่าโอเคพี่น้องคุ้มค่าขนาดพี่น้อง โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับการติดตามพี่น้อง ขอบคุณครับบ๊ายบาย